Threads of Love Fate Uncharted Journey ชะตากรรมแห่งรักกับภารกิจณดินแดนนอกเหนือแผนที่ ตอนที่ 10 ปริศนามายา ใครบางคนในชุดคลุมสีน้ำเงิน ความเดิมตอนที่แล้ว แผนการอันชั่วร้ายของ Shadow Seeker ได้หยั่งรากแล้ว ไอคริโมเนียสคือผู้บงการชักใยมายาโดย Shadow Seeker หัวขโมยจอมเจ้าเล่ห์ เขายังคงเป็นบุคคลลึกลับที่ยังดูมืดมนในการค้นหาตัวตน ซึ่งเกิดขึ้นจากความมืดมนและความโกลาหลของจักรวาล เขาพยายามหว่านล้อม ความบาดหมางและความโกลาหลในหมู่เหล่าทวยเทพและบริวารของเขา หรือในฐานะเจ้าแห่งภาพลวงตาและการชักใย Shadow Seeker หรือเดเมียน แบล็คทอร์น มายา หญิงสาวมนุษย์ครึ่งเทพแห่งธาตุน้ำ มีความงามเหนือธรรมชาติ ที่สะท้อนถึงการสืบทอดอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอ จากการประกอบกันขึ้นของธาตุแห่งมหาสมุทรและหยดโลหิตของมนุษย์ผู้เป็นมารดาเนริดา รูปร่างหน้าตาของเธอมีเสน่ห์ดึงดูด ชวนให้นึกถึงความลื่นไหลและความสง่างาม ผมยาวเป็นลอนสลวย ส่องแสงระยิบระยับด้วยเฉดสีฟ้าและเขียว สะท้อนสีของทะเล ดวงตาของเธอที่ผสมผสานสีสันของมหาสมุทรอย่างน่าหลงใหล มีสติปัญญาและความอยากรู้อยากเห็นที่ลึกซึ้งน่าดึงดูด เหมือนทะเลสาบอันเงียบสงบและน่าค้นหา โครงร่างที่เพรียวบางและว่องไวของเธอ เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วและสง่างาม ดุจสายน้ำที่ไหลเอื่อย ทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือนจะทิ้งรอยระลอกคลื่นเบาๆ ราวกับว่าเธอกำลังเต้นรำอยู่บนผิวน้ำ ผิวของเธอราวกับผิวเรียบของทะเลสาบอันเงียบสงบ เปล่งประกายระยิบระยับเล็กน้อย บ่งบอกถึงแหล่งที่มาจากบรรพบุรุษอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวเธอ บุคลิกของมายาน่าหลงใหล พอๆกับรูปร่างหน้าตาของเธอ เธอเติบโตขึ้นมาในอ้อมกอดของไกอา แม่แห่งแผ่นดิน และภายใต้การให้คำปรึกษาเรียนรู้วิชาป้องกันตัวโดยอควาเรียส ภูตแห่งน้ำผู้เสมือนเป็นพี่เลี้ยง เธอมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งต่อธรรมชาติและความสมดุลที่ละเอียดอ่อน ความอ่อนไหวเห็นอกเห็นใจ การปรากฏตัวของมายาทำให้คนรอบข้างรับรู้ความเย็นสงบ และวาจาของเธอเปี่ยมไปด้วยปัญญาแห่งแม่น้ำโบราณ นำทางผู้อื่นให้ผ่านสายน้ำที่เชี่ยวกรากในความรู้สึกอันลึกล้ำสู่ความสงบเย็น ความเชื่อมโยงของเธอกับธาตุน้ำทำให้เธอมีสัญชาตญาณและความลึกซึ้งทางอารมณ์มากขึ้น มายาปรับตัวเข้ากับความรู้สึกที่ขึ้นลงและไหลลื่น ซึ่งทำให้เธอเข้าใจผู้อื่นในระดับที่ลึกซึ้ง เธอเป็นทั้งผู้ฟังที่อดทนและที่ปรึกษาที่ห่วงใย มอบความเย็นสบายเหมือนสายฝนที่สดชื่นบนพื้นดินที่แห้งแล้ง พลังของเธอคือธาตุน้ำ มายากับอควาเรียสได้ฝึกฝนทักษะของเธอในฐานะผู้เอาชีวิตรอดในป่า เธอเรียนรู้ที่จะปรับตัวเหมือนกับแม่น้ำที่หาทางผ่านภูมิประเทศที่ท้าทาย ความเฉลียวฉลาดและความฉับไวของมายาทำให้เธอดูน่าเกรงขามยิ่งนัก ความว้าวุ่นครุกรุ่นในใจมายาด้วยความโกรธและความน้อยเนื้อต่ำใจ ขณะที่เธอเฝ้าดูเซราฟิน่า ซึ่งเป็นตัวตนของชีวิตที่เธอสูญเสียไป เธอต้องอยู่เสมือนเงาที่ไร้ตัวตนไม่มีใครรู้จัก ไม่รู้ว่าเธอมีตัวตนบนโลกนี้ด้วยซ้ำ มายากระซิบกับตัวเอง เซราฟิน่า พี่สาวที่ไม่เคยต้องการข้า เจ้าไม่เคยรู้ถึงการมีอยู่ของข้าเลยด้วยซ้ำ เจ้าพรากทุกสิ่งไปจากข้า ข้าจะจ่ายความเจ็บปวดคืนแด่เจ้าอย่างสุดซึ้ง แต่ความรักของข้าที่มีต่อเจ้า มันก็ช่างมากมายเหลือเกิน การเชื่อมโยงอันเป็นปริศนา ฉากกาเบรียลและเซราฟิน่าอยู่ในมุมแห่งความสงบของห้องสมุด The Great Library of Law ณ เวลาเดียวกันนั้นเซราฟิน่ารู้สึกเหมือนเจ็บปวดที่หัวใจอย่างบอกไม่ถูก ความเชื่อมโยงของพี่น้องฝาแฝดได้สื่อถึงกัน แต่เซราฟิน่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอมีน้องสาวฝาแฝดอีกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ กาเบรียลได้สังเกตเห็นความทุกข์ใจของเซราฟิน่า เซราฟิน่า ดูเหมือนท่านกำลังครุ่นคิด มีบางอย่างในใจหรือไม่ เซราฟิน่าลังเล กาเบรียล เรารู้สึกไม่สงบ ราวกับว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับใครบางคน แต่เราไม่เข้าใจเลยว่าใครหรืออะไร มันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ขัดแย้งกัน และมันท่วมท้นหนักหน่วงเหลือเกิน กาเบรียลกังวล เราเข้าใจนี่เป็นปัญหาสำหรับท่าน เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของท่านกับบุคคลที่ไม่รู้จักนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น เซราฟิน่าน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่แค่ความเชื่อมโยง มันคือความรุนแรงของอารมณ์เหล่านี้ ข้ารู้สึกรักแต่ก็เจ็บปวดและเกลียดชังด้วย ราวกับว่าข้ากำลังได้รับการแบ่งปันจากชีวิตของคนอื่น ใครสักคนที่รู้สึกเจ็บปวดเดียวกันนี้ แบบนี้มันเรียกว่าอะไรกัน กาเบรียล เซราฟิน่า เรารู้ว่าสิ่งนี้มันอาจจะเข้าใจยาก แต่มีเหตุผลว่าทำไมท่านถึงประสบกับอารมณ์เหล่านี้ อดีตของท่านเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณดวงอื่น เราเชื่อมโยงและผูกพันกันทางจิตวิญญาณเสมอ แต่ความจริงทั้งหมดจะต้องถูกเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม เซราฟิน่าสงสัย ท่านหมายความว่ายังไงกาเบรียล มีอะไรที่ท่านไม่ได้บอกเราอีกหรือ กาเบรียลหยุดชั่วคราว ใช่ มีความเชื่อมโยงมากกว่านี้ แต่ยังเปิดเผยทุกอย่างไม่ได้ตอนนี้ มันเป็นความลับสวรรค์ เซราฟิน่าลังเล อีกแล้วเหรอ แต่เราไม่สามารถเพิกเฉยต่อความรู้สึกเหล่านี้ และแรงดึงดูดที่เรารับรู้ได้ ราวกับว่าต้องหาคำตอบ กาเบรียล มีความเห็นอกเห็นใจ เราเข้าใจท่านเซราฟิน่า ความจริงจะเปิดเผยเมื่อถึงวาระ และไม่ใช่สิ่งที่บังคับได้ มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ท่านต้องรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อนของอาณาจักร เซราฟิน่าพยายามเข้าใจ มันยากนะกาเบรียล เราต้องการปกป้องอาณาจักร แต่เราก็รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับมายา มายา ใช่สิ นาง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ข้ารู้สึกราวกับว่าเรากำลังเหลือบไปมองเห็นชีวิตของใครอีกคน คนที่ทั้งรักและห่างเหิน กาเบรียลยิ้มอย่างอ่อนโยน เรารู้ว่ามันไม่ง่าย เซราฟิน่าที่รัก แต่จำไว้ว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้ ท่านจะได้เปิดเผยความลึกลับแน่นอน และภารกิจสำคัญคือการชิงคัมภีร์โบราณแห่งธาตุกลับมา ปกป้องไม่ให้ตกอยู่ในมือของคนชั่ว ฉากได้เปลี่ยนไปในตอนเย็น เมื่อเซราฟิน่าพบว่าตัวเองอยู่คนเดียวในมุมที่เงียบสงบของห้องสมุด ใจครุ่นคิดถึงมายาหญิงสาวที่มีเรือนผมสีฟ้าของมหาสมุทรและมีกลิ่นกายอันหอมลึกลับน่าหลงใหล หญิงสาวปริศนา ณ ป่าแห่งความรักแสนโรแมนติกที่ได้ผลิบานของทั้งคู่ หวนให้คิดถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ดุจต้องมนต์มายา เซราฟิน่ากระซิบกับตัวเอง เราอดไม่ได้ที่จะสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ จะเป็นใครได้บ้าง ทำไมเรารู้สึกถึงทั้งรักและเจ็บปวด แล้วทำไมกาเบรียลถึงปิดบังความจริงเราด้วย ทันใดนั้นแสงจางๆไม่มีตัวตน ก็กระพริบรอบๆตัวเธอ เผยให้เห็นสัญลักษณ์โบราณที่จารึกไว้บนม้วนกระดาษที่อยู่ใกล้ๆตัวเธอ หัวใจของเซราฟิน่าเต้นแรงขึ้นแรงขึ้น เมื่อเธอรับรู้ถึงสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นภาษาที่เธอไม่เคยพบมาก่อน เซราฟิน่ารู้สึกทึ่ง นี่มันอะไรกัน รู้สึกคุ้นเคย แต่ช่างเหมือนห่างไกล ขณะที่เธอตรวจสอบสัญลักษณ์ต่างๆ ภาพภาพหนึ่งก็ส่องสว่างวาบขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ ซึ่งเป็นภาพนกฟีนิกซ์ที่ลุกเป็นไฟ แวบหนึ่งบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ผสมผสานกับร่างอันเงียบสงบลึกลับ ที่สวมชุดคลุมสีน้ำเงินปริศนา เซราฟิน่ากระซิบ ฟีนิกซ์กับใครบางคนในชุดคลุมสีน้ำเงิน สิ่งนี้สามารถเชื่อมโยงกับอารมณ์ของเราได้หรือไม่ ทันใดนั้นกาเบรียลก็ปรากฏตัวขึ้น ทำลายภวังค์ของเธอ กาเบรียลเดินเข้ามาใกล้ๆเซราฟิน่า เราเห็นว่าท่านได้พบตำราโบราณ และความเชื่อมโยงกับตัวท่านแล้ว มันน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เซราฟิน่าพยักหน้า ใช่ แต่พวกเรารู้สึกต่างกันออกไป กาเบรียลข้าไม่เข้าใจ จะสามารถอธิบายได้ยังไง แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับสัญลักษณ์เหล่านี้ที่กระตุ้นความเชื่อมโยงบางอย่างในตัวข้า กาเบรียลจริงจัง เซราฟิน่า มีอะไรอีกมากที่ท่านไม่รู้ ความจริงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเกี่ยวข้องมากกว่าเพียงตัวท่าน แต่มันเกี่ยวข้องกับความสมดุลของอาณาจักร และความลับในอดีตของพวกเราทั้งหมด เซราฟิน่ารู้สึกจริงจัง เข้าใจถึงความสำคัญ แต่เราก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความตอบที่ต้องการ คำตอบของข้ามันคืออะไรกันแน่ กาเบรียล เมื่อถึงเวลาความจริงจะเปิดเผยเอง และท่านจะเข้าใจทุกอย่าง ขณะที่กาเบรียลและเซราฟิน่าเข้าใกล้ทางเข้าเขาวงกตมากขึ้นนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ด้านหลัง เมื่อหันกลับไป พวกเขาพบว่ามีใครบางคนที่สะกดรอยตาม ก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าของเขาสวมครอบหน้ากากปกปิด เห็นเพียงดวงตาทอแววอันเย็นชา